สวัสดีครับณเดชน์นะครับ วันนี้ได้มีโอกาสมาจับเครื่อง vivo รุ่นใหม่นะครับ นั่นก็คือ vivo V20 SE นะครับ ที่กำลังจะเปิดตัววันที่ 14 พฤศจิกายนนี้นะครับ สีที่วางจำหน่ายจะมีอยู่ 2 สี นั่นก็คือสี Gravity Black จะเป็นสีดำแบบมันวาวนะครับ และสี Oxygen Blue จะเป็นสีแบบด้านนะครับ ไล่โทนสีระหว่างสีฟ้ากับสีขาว ต้องบอกว่าได้จับตัวจริงแล้วนะครับ เครื่องบางมาก ตอนจับรู้สึกถึงความบางของตัวเครื่องเลยนะครับ ถ้าสังเกตตรงขอบนะครับ ตรงขอบของเครื่องค่อนข้างที่จะโค้งเยอะมากนะครับ เลยได้ความรู้สึกที่จับแล้วมันกระชับมือแล้วก็เครื่องก็บางด้วย เรามาดูสเปคคร่าวๆของ vivo V20 SE นะครับ หน้าจอ AMOLED ขนาด 6.44 นิ้ว แบบ Full HD Plus ขนาด 2,400 คูณ 1,080 พิกเซล ขอบจอบางเฉียบทั้ง 4 ด้าน สแกนนิ้วบนจอ กล้องหน้าเป็นแบบหยดน้ำ Halo Full View Display ความละเอียดอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซล ตัวกล้องขนาดเล็กมาก กล้องหลังจะมี 3 ตัวนะครับ ความละเอียดสูงสุด 48 ล้านพิกเซล มีเลนส์ Ultra Wide 8 ล้านพิกเซล แล้วก็มีเลนส์วัดชัดตื้นชัดลึก 2 ล้านพิกเซล แบตให้มา 4,100 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 33 วัตต์ ตัวเครื่องบาง 7.83 มิลลิเมตร หนัก 171 กรัม ตัวนี้จะเป็น Android 10 นะครับ แล้วก็แรมที่มากับตัวเครื่องก็คือแรม8 GB ROM 128 GB ส่วน CPU ที่ใช้จะเป็นของ Qualcomm Snapdragon 665 นะครับ จุดเด่นของรุ่นนี้นะครับ ก็จะมีเกี่ยวกับการถ่ายภาพกลางคืน Super Night Selfie มีระบบใหม่ HDR Plus Morpho ก็คือจะช่วยเพิ่มแสงในจุดที่มืด และลดความจ้าในจุดที่สว่างเกินไปทำให้ภาพตอนกลางคืนออกมาดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็สว่างดูคมชัดยิ่งขึ้น และยังมีการใช้งานในส่วนของ Selfie Soft Light Band Selfie Soft Light Band จะช่วยให้คุณเพิ่มความสว่างบนใบหน้า ให้ดูมีมิติมากยิ่งขึ้น สดใสมากยิ่งขึ้น และภาพที่ออกในเวลากลางคืนจะออกมาคมชัดและสวยงาม ไม่ได้มีเท่านี้นะครับ จะมีปรับความสวยแบบผู้หญิง และรองรับการถ่ายรูปของผู้ชายด้วยนะครับ ในส่วนของวิดีโอที่ได้ข้อมูลมาก็คือจะมี Ultra Stable Video ระบบกันสั่นตอนถ่ายวิดีโอ อันนี้เขาบอกว่าเหมาะกับยูทูบเบอร์ vlogger แล้วก็บล็อกเกอร์นะครับ ซึ่งจะช่วยทำให้ถ่ายวิดีโอได้ราบรื่น และที่สำคัญนะครับ มีระบบตัดต่อมาในเครื่องให้อีกด้วย ในส่วนนี้น่าเสียดายนะครับที่ณเดชน์ไม่ได้ถ่ายมา เดี๋ยวถ้าได้เครื่องจริงมาเราจะมารีวิวเจาะลึกในส่วนนี้กันอีกทีนะครับ ส่วนเรื่องของระบบไมค์นะครับ จะเป็นแบบ Dual Mic Noise Cancelling ทำให้เวลาพูดสายสนทนาจะชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนราคาเปิดตัวในประเทศไทย ราคาไม่เกิน 9,000 แน่นอน ยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ ส่วนถ้าณเดชน์ได้เครื่องมาแล้วนะครับณเดชน์จะทำรีวิวมาให้ทุกคนดู ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อรอรับข่าวสารจากณเดชน์ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ